แบทแมนโรเบิร์ตแพตติงสันนะครับ ตอนนี้หยุดถ่ายทำอยู่นะครับ แต่เรื่องน่าสนใจก็คือ พาดหัวข่าวข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าโรเบิร์ตแพตติงสัน รอดตายในช่วงล็อกดาวน์ เพราะว่า The Batman ผมอ่านผมก็งงๆครับว่าโรเบิร์ตแพตติงสันรอดตายในช่วงล็อกดาวน์ได้ยังไงวะ ในเนื้อข่าวน่าสนใจครับ เพราะว่า production ของแบทแมนเนี่ยที่กำกับโดยแมตต์รีฟเนี่ยหยุดถ่ายทำไปตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมนะครับ ตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใหม่ๆ นี่แหละ แล้วก็โรเบิร์ตแพตติงสันก็เลยถูก ทั้งกองถ่าย แล้วก็คนใกล้ชิด บอกว่าอยู่ต้องถูกล็อกดาวน์ อยู่ในบ้าน แล้วไม่ใช่บ้านตัวเองนะ เดี๋ยวจัดให้ ให้ไปอยู่ที่ลอนดอน จัดบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ของโปรดิวเซอร์ให้ไปอยู่ที่นั่นเลย แล้วที่โรเบิร์ตแพตตินสันบอกว่า โอ้โหกูรอดได้วันนี้เพราะว่าเพราะว่า The Batman ชัดๆเลยเนี่ย เพราะว่า ในการถ่ายทำ The Batman เนี่ยโรเบิร์ตแพตตินสันต้องมีการฟิตหุ่นครับ ไอ้หมอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่เดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบนะฮะ ใครได้ดูเรื่องเรื่อง The Rover อ่ะ อันนี้ก็ขี้ยามากนะครับ พอมาเล่นแบทแมนเนี่ยแกต้องบรูซเวนมันต้องกล้ามๆหน่อยนะ ฉะนั้นแล้วโรเบิร์ตแพตตินสันบอกว่า ถ้าผมอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วต้องล็อกดาวน์แบบนี้เนี่ย กูต้องไม่มีอะไรกินแน่ๆเลย <laughs> ต้องลำบากในการหาอะไรทานแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าที่อังกฤษหนักอยู่นะฮะ หนักพอสมควรนะครับ ที่แกรอดตายเพราะว่า The Batman ก็เพราะว่า ทั้งโปรดิวเซอร์และผู้กำกับเนี่ยสั่ง diet แกครับ การคำว่า diet ไม่ใช่สั่งห้ามกินข้าวนะครับ diet คือคำว่าควบคุมอาหาร แกต้องกินอาหารตามที่นักโภชนาการกำหนดไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะแบบว่าแล้วฉันจะไปหาที่ไหนล่ะ ไม่ต้องหา เดี๋ยวส่งให้ ตามมื้อที่ถูกต้องตามจำนวนที่ต้อง แล้วก็ต้อง work out ตามนั้นเป๊ะเลยนะ ออกกำลังกาย sit up เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย ฉะนั้น สบายเลยครับ ไม่ต้องหาอะไรกิน เช้ามีฝรั่งส่งไปให้กิน <laughs> อกไก่ อกไก่ลวกเหมือนข้าวเหมือนเดอะล็อกกินนะครับ <laughs> แล้วมันก็อยู่ในบ้านไป ฉะนั้นโรเบิร์ตแพตตินสันบอกครับว่า คือถ้าไม่ต้องประคองรูปร่างแบบแบทแมนนะ แล้วมันต้องอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะ ผมไม่มีปัญญาหาข้าวกินเองแน่ๆเลย เพราะว่าที่อังกฤษหนักมากๆนะครับ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของ The Batman นะครับ เรามั่นใจได้เลยครับว่าพอหนังฉายแล้วเริ่มพอหนังเริ่มถ่ายทำเนี่ย เราจะได้หุ่นของโรเบิร์ตแพตตินสันที่ฟิตเปรี๊ยะ คือแกสั่ง Grab สั่งเกริบอะไรมากินก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า he's on a diet now นะครับ ต้องอยู่ในการควบคุมอาหาร แล้วดาราฮอลลีวูดเขาควบคุมเขาควบคุมโคตรโหดเลยนะ คือมันแบบเจแตกไม่ได้เลยนะครับ มันอยู่ในสัญญาด้วยนะคือคุณต้องควบคุมรูปร่างให้ได้คือไม่ใช่ทำแบบมาร์ลอนแบรนโดได้ทุกคนนะครับคือนัดกองพอเดินมากูมาแล้วอ้วนเบลอมาเลยเนี่ยคือไม่ใช่ทำแบบนั้นกันได้นะครับ ต้องอยู่ในสภาพที่เซ็นกันไว้ว่าอยู่จะรักษาหุ่นแบบนี้นะโดยเราจะโดยเราจะช่วยในการควบคุมอาหารให้นะเนี่ยอันนี้คือข้อจำกัดแล้วมันเข้มงวดมากครับฉะนั้นโรเบิร์ตแพตตินสันก็เลย โชคดีไปมีข้าวกินไปแล้วก็ พอมันถูกควบคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยจะออกไปเหลวไหลข้างนอกก็ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าสภาวะไม่ค่อยดีเนี่ยรอดูได้เลยครับหุ่นของโรเบิร์ตแพตตินสันใน The Batman จะต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนๆก็พูดเรื่อง The Batman ไปแล้วนะครับผมขอย้อนไปพูดเรื่อง Batman คนเก่าสักนิดนึงแล้วกันนะครับ Val Kilmer Val Kilmer เนี่ยมันมีจุดน่าสนใจอยู่จุดหนึ่งครับคือ แกเนี่ยมาเล่นหนังแบทแมนที่โจเอลชูมัคเกอร์กำกับซึ่งเป็นแบทแมนเรื่องที่สามในยุคสมัยนั้นยุคสมัยนั้นที่ว่าก็คือยุค เก้าสิบ ครับแบทแมนในยุค เก้าสิบ เนี่ยมันเปิดด้วยแบทแมนของทิมเบอร์ตัน เรื่องแบทแมนเฉยๆก็มีไมเคิลคีตันเป็นแบทแมนมีแจ็คนิโคลสันเป็นโจ๊กเกอร์นะครับแล้วสำเร็จมากครับทิมเบอร์ตันก็เลยได้ทำต่ออีกหนึ่งภาคใช้ชื่อว่า Batman Return ไอตัว Batman Return เนี่ยก็ได้เดนนี่โดวิโตมาเป็นเพนกวินเนี่ยนะครับในขณะที่ได้มิเชลไฟเฟอร์มาเป็นแคทวูแมน โอ้โหก็สนุกมากครับแต่ว่าเฮียหัวฟูทิมเบอร์ตันบอกว่าเออผมพอแค่นี้ดีกว่าโปรเจกต์แบทแมนก็ถูกส่งต่อไปให้โจเอลชูมัคเกอร์นะครับไอชูมัคเกอร์ก็ไม่สนเลยครับว่าแบทแมนทิมเบอร์ตันเขาทำมายังไงครับคือแบทแมนทิมเบอร์ตันทำมาหม่นเศร้าแบบว่ามีความแปลกๆในแบบคือมันทิมเบอร์ตันมากๆนะครับดนตรีก็ให้แดนนี่เอลฟ์แมนทำก็เลยมีนิ่งนองนิ่งนองอะไรที่น่าสนใจนะครับพอมาถึงโจเอลชูมัคเกอร์ ไม่รู้ยังไงฮะแกไปเพี้ยนอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนเอาสีสาดเข้าไปโครมเบลอร์นะครับแบทแมนกลายเป็นลูกกวาดแบบจิมแคร์รี่มาแสดงอย่างเงี้ยแล้วก็มีทอมมี่ลีโจนซึ่งอันนี้ตลกมากทอมมี่ลีโจนบ่นสัมภาษณ์ตลอดเวลาว่าระหว่างถ่ายแบทแมนเนี่ยกูรำคาญจิมแคร์รี่มากๆเลยอะไรของแกนักหนาวะเนี่ยซึ่งวันนี้ไม่ได้พูดถึงจิมแคร์รี่กับทอมมี่ลีโจนครับ เราพูดถึง val คิลเมอร์เพราะว่าหลังจากที่แกเล่นเป็นแบทแมนเป็นบรูซเวนให้กับ Batman Forever เป็นแบทแมนภาคที่มีคริสโอโดนัลเป็นโรบินมี The Riddler ก็คือคุณจิมแคร์รีมี Two-Face คือทอมมี่ลีโจนส์หลังจากนั้นโจชูมัคเกอร์ทำต่ออีกหนึ่งภาคนะครับคือมันได้ตังค์แหละมันจะห่วยยังไงก็ตามอ่ะแต่มันได้ตังค์เพราะนับท่านนับเป็นยุคสมัยนั้นน่ะมันสนุกมากนะครับ มันแบบมันฉูดฉาดแล้วมันน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะเขาก็เลยได้ทำต่อครับแต่ val คิลเมอร์ไม่ยอมเล่นต่อเว้ยเฮ้ยแล้วก็ผลัดใบไปให้ จอร์จคลูนีย์ซึ่งผมตกใจมากนะครับตอนนั้นจอร์จคลูนีย์ดังจาก อี อาร์ นะครับแต่แกก็หัวงอกอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็เฮ้ย val คิลเมอร์ตอนนั้นมันหล่อๆนะเป็นหนุ่มๆหล่อๆนะฮะ เป็นอย่างเงี้ย หล่อเลย แล้วเป็นจอร์จคลูนีย์ใช่เหรอวะ คนเขาเลยตั้งคำถามมาโดยตลอดครับว่า val kilmer ทำไมไม่เล่นต่อ ตัวแกเองก็ไม่เคยตอบอะไรเลยนะครับ ก็จำนวนมากก็เดาเอาว่าแกเพี้ยน ใครที่ดู Island of ด็อกเตอร์ Monroe เนี่ยจะเข้าใจคำนี้ครับว่าแกเพี้ยนเนี่ยหมายความว่ายังไง ช่วงที่ val kilmer ดังใหม่ๆในยุค เก้าสิบ น่ะแกพอแกเริ่มดังแกเริ่มเลอะเทอะฮะ แกเริ่มบ้าๆบอๆทำอะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาด ทำแบบ ตอน Island of ด็อกเตอร์ Monroe แกทำอะไรผิดขนบเต็มไปหมดนะครับ แล้วเขาก็ว่ากันว่าไอ้ไอ้ตรงนั้นแหละทำให้ val kilmer สุดท้ายหายตัวไปจากวงการไอ้หายตัวไปจากฮอลลีวูดเพราะแกแบบ ควบคุมไม่ได้เกินไปอ่ะ แกเลิกกับเมียมาแกก็มาถ่ายงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ คนเขาก็เดากันแบบนั้นเพราะแกไม่เคยพูดแต่ว่า พอแกจะกลับมารับงานคือแกได้กลับมาเล่น Top Gun นะครับ Top Gun Maverick แกจะกลับมาเป็นไอซ์แมน แกก็ได้ให้สัมภาษณ์ครับให้สัมภาษณ์แล้วแกก็บอกว่า นิวยอร์กไทม์ถามว่าย้อนกลับไปนะวันที่คุณ ไม่เป็นแบทแมนต่อให้โจชูมักเกอร์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณ val kilmer val kilmer บอกว่าการรับบทเป็นแบทแมนมัน มันไม่เติมเต็มชีวิตผมครับ It's not fulfill my life ไอ้คนถามก็งงสิครับแบบเนี้ย แต่สื่อหลายๆสำนักเขาเดากันแบบนี้ครับว่า ผมว่าไม่ใช่ไม่ fulfill และไม่ใช่ว่า val คิลเมอร์ทำงานด้วยยากตอนนั้นแล้วอาร์ตแดกอยู่ๆก็ไม่อยากเล่นแต่ val คิลเมอร์เล่นไปภาคหนึ่งแล้ว val คิลเมอร์รู้ครับ ว่าถ้ากูอยู่ในแบทแมนของโจชูมักเกอร์ต่อเนี่ย ชื่อกูจะต้องแปดเปื้อนไปมากกว่านี้ <laughs> เขาบอกว่าแกรู้ทันครับแกก็เลยหลบออกมาแล้วโยนขี้ให้จอร์จคลูนี่ไปรับแทน <laughs> ไอ้จอร์จคลูนี่ก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ดีใจได้เป็นแบทแมนแถมแม่ชุดฉันมีหัวนมด้วยฉันได้เล่น <laughs> ก็เข้ามาเล่นซึ่งโอ้โหประทานโทษนะครับ Batman Forever ว่าแย่แล้วนะ Batman and Robin ที่จอร์จคลูนี่เล่นเนี่ยจอร์จคลูนี่ไม่ผิดอะไรเลยนะครับ ทั้งห่วยมากเลยอะ <laughs> ซึ่งสื่อต่างประเทศเขาเดาอันว่าว่าอันนี้มากกว่าครับว่า val คิลเมอร์แบบจมูกไวรู้ทัน เห็นเห็นสภาพในกองละว่าโอ้โจเอลชูมักเกอร์แม่งไม่ไหวเว้ย ไม่ดีไม่ดีนะถ้าทำต่อแย่แน่ๆเลยก็เลยตัดสินใจกระโดดออกมาครับเพราะตอนนั้นแกดังมากนะฮะแกมีไอ The Saint มีอะไรพวกเนี้ยนั้นตอนเป็นพระเอกหลายเรื่องมากเลยก็เลยตัดสินใจว่าไม่เล่นดีกว่านะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยตัวโจเอลชูมักเกอร์เองก็ไม่ยอมรับครับว่าหนังผมห่วยจริงๆครับ <laughs> คือต่อให้มันมีอาร์โนชวาชเนเกอร์นะครับ มันมีใครมันมีฟรีสมิสเตอร์ฟรีสแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเป็นใครวะไอ้ผู้ร้ายอะ มิสเตอร์ฟรีสมีอลิเซียซิลเวอร์สโตนเป็นแบทเกิร์ลอูมาเธอร์แมนอยู่อันนี้ไม่ได้อยู่ forever อ่าใช่ใช่มีแต่มิสเตอร์ฟรีสกับอูมาเธอร์แมนที่เป็น Poison Ivy อูมาเธอร์แมนก็สวยที่ออกเบนก็อยู่ในอันนี้นะแต่ว่า ไม่ไหวว่ะ ไอ้คริสโอโดเนลก็ดูแย่มากเลย อลิเซียซิลเวอร์สโตนก็สวยนะตอนนั้นน่ะแต่เดี๋ยวยุบเดี๋ยวพองอ่ะเล่นในเรื่องอ่ะตอนกดออดอยู่ ตัวเบลอเลย <laughs> แล้วพอใส่ชุดแบทเกิร์ลก็กลับมาผอมเหมือนเดิม แต่กลับมาดูวันนี้มันก็ตลกดีนะฮะมันแปลกๆดีมันแปลกๆดีอ่ะและนี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับแบทแมนครับ